เปิดตัวแล้ว OPPO X 2021 สมาร์ทโฟนจอยืดหดได้ด้วย Rollable Display จอม้วน 6.7 ถึง 7.4 นิ้ว เปลี่ยนสมาร์ทโฟนกลายเป็นแท็บเล็ต เปิดตัวแล้ว OPPO X 2021 สมาร์ทโฟนจอยืดหดได้ด้วย Rollable Display จอม้วน 6.7 ถึง 7.4 นิ้ว เปลี่ยนสมาร์ทโฟนกลายเป็นแท็บเล็ต ในงาน Oppo Inno Day 2020 ที่ผ่านมานั้น หนึ่งในผลิตภัณฑ์ไฮไลท์ของงานที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการสมาร์ทโฟนเลยก็คือ OPPO X 2021 ที่เป็นสมาร์ทโฟนสุดล้ำที่มีนวัตกรรมจอม้วนได้หรือเรียกว่า Rollable OLED Display ซึ่งถือเป็นรูปแบบใหม่ที่ทำให้สมาร์ทโฟนหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว สามารถกลายเป็นแท็บเล็ตหรือแฟบเล็ตที่มีหน้าจอขนาด 7.4 นิ้ว ได้ในเครื่องเดียวเลยครับ โดยภายใต้หน้าจอ Rollable OLED Display ที่ยืดหดได้นี้ มีกลไกระบบส่งกำลังที่เรียกว่า Roll Motor Powertrain ที่ใช้มอเตอร์ 2 ตัวในการขับเคลื่อนด้วยแรงคงที่สม่ำเสมอ จนหน้าจอสามารถยืดหดระหว่าง 6.7 ถึง 7.4 นิ้ว ได้อย่างนุ่มนวลเลยทีเดียวครับ และถ้าเราดูการยืดหดของหน้าจอ ก็เรียกได้ว่ามีความแนบเนียนจนแทบสังเกตไม่เห็นเลยว่าสามารถขยายได้อย่างไงกันแน่ครับ โดยทางวิศวกรของ Oppo ก็ได้ออกแบบลูกปืนสำหรับขับเคลื่อนมาเป็นอย่างดี ด้วยการซ่อนแกนกลางไว้ที่ด้านข้างของหน้าจอแสดงผล โดยที่หน้าจอแสดงผลจะเคลื่อนที่แบบนุ่มนวลไปตามแกนกลางที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 6.8 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ นอกจากนี้ยังทำงานประสานกับนวัตกรรม 2-in-1 Plate ที่ทำให้หน้าจอไม่มีช่องว่างระหว่างส่วนต่างๆ เพื่อรองรับหน้าจอไม่ให้ยุบเข้าไปด้านใน ด้วยชั้นวาง 2 แผ่น ด้านซ้ายและด้านขวา ที่มีลักษณะโครงสร้างที่คล้ายหวี รวมถึง Dynamic Frame แบบใหม่ที่มีกรอบคงที่กับกรอบเคลื่อนที่ เพื่อรองรับการเลื่อนของตัวเครื่องขณะยืดหดหน้าจอได้ครับ เช่นฝาปิดแบตเตอรี่ที่ด้านหลังนั่นเองครับ และอีกนวัตกรรมที่นำมาใช้เลยก็คือหน้าจอลามิเนตที่เรียกว่า Warp Track ที่ช่วยให้จอสามารถม้วนได้อย่างอิสระโดยปราศจากรอยพับ หรือเรียกว่า Zero Crease โดยคุณสมบัติของความยืดหยุ่นเมื่อมีการโค้งงอ โดยทาง Oppo ใช้เหล็กความแข็งแรงสูงมาเป็นวัสดุหลักกับลามิเนตที่บางเพียง 0.1 มิลลิเมตรซึ่งเมื่อนำประกอบกันแล้วจะเกิดเป็นพื้นผิวลามิเนต Warp Track ที่มีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นมากเลยครับ ซึ่งกว่าจะออกแบบคอนเซปต์สมาร์ทโฟนจอม้วนได้อย่าง OPPO X 2021 เครื่องนี้ได้ ทาง Oppo ก็ต้องยื่นขอจดสิทธิบัตรกว่า 122 รายการเลยครับ และก็มี 12 รายการที่เกี่ยวข้องกับกลไกการม้วนหน้าจอโดยเฉพาะอีกด้วยครับ เอาละครับ สมาร์ทโฟนรุ่น OPPO X 2021 จะพัฒนาจนสามารถผลิตออกมาทำตลาดได้จริงเมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ